หลายคนถามว่าทนายตั้มจะมีโอกาสกลับมาดังเหมือนเดิมไหม ไม่มีใครตอบได้อะ ขึ้นอยู่กับศาลถ้าศาลตัดสินเขาชนะคดีเขาก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะที่ผ่านมาเนี่ยทนายตั้มไม่ใช่ถูกดำเนินคดีเป็นครั้งแรกตั้งแต่สมัยเขาเป็นวัยรุ่นเขาก็โดนคดีอะไรพรากผู้เยาว์ ก็คดีก็ไม่ได้ไปถึงศาล หลังจากนั้นก็โดนอัจฉริยะไปแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องมาตราร้อยทับสองคดียาเสพติดตั้งไม่รู้กี่คดีคดีก็ไม่ไปถึงศาล นะครับจนถึงวันนี้ก็ไม่มีเขาไม่เคยคดีไปถึงศาลเลยจนต่อมา เขาก็มาถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องอัจฉริยะเนี่ยก็ ไปแจ้งตำรวจสภ.สน.มินบุรีศาลออกหมายจับพอจับตัวเสร็จ คดีทนายตั้มก็ไม่ได้ไปถึงศาลก็สั่งไม่ฟ้องหมดเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคดีทนายตั้มไม่เคยไปถึงศาลเลย อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะแสดงว่าเขาก็ มั่นใจในการต่อสู้คดีเขาพอสมควร นะครับเพราะการจะจับทนายความเข้าคุกนี่มันไม่ใช่ง่ายนะเขามีคนมีความรู้ทางกฎหมายและที่สำคัญพยานหลักฐานมันต้องไปได้ไปถึงถ้ามันไปไม่ถึงเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะสู้คดี นะครับและมีสิทธิ์ในการฟ้องกลับคนที่ไปแจ้งความเท็จอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ส่วนสุดท้ายแล้วจะเป็นไงก็ขึ้นอยู่กับศาลอย่างเดียว นะครับนะเป็นไงฟังพี่เดแล้วได้ประโยชน์ไหม นะครับอ่านะ ได้ประโยชน์ไหมครับฟังแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้น ขั้นตอนกระบวนการกว่าจะเอาทนายตั้มติดคุกมันอีกนาน นะ ก็ว่ากันไปอะ ตอนนี้มันก็เป็นกระแสไปเดี๋ยวโดนจงโดนจับอะไรเรียบร้อยก็เงียบแล้วคนก็ลืมก็ไปเอาเรื่องใหม่แล้ว the icon บ้างหมอดวงฮวงจุ้ยบ้างอะไรต่างคือสังคมไทยเนี่ยข่าวมันมานะพอมีใครโดนจับปุ๊บก็คนในโซเชียลก็ออกมาด่าก็แค่นั้นก็จบไม่มีอะไรครับส่วนผิดถูกต้องรอศาลตัดสิน ชัดเจนนะอันนี้คือให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน อ่าเห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้ต้องหาท่านก็เอาแนวทางต่อสู้ของทนายตั้มไปใช้พิมพ์มาเลยครับอยากจะพูดอะไรนะพิมพ์มาจากบ้านเลยครับปรึกษาทนายเลยครับ นะพิมพ์มาจากบ้านเลยนะครับแบบทนายตั้มหรือถ้าเป็นผู้เสียหายท่านจะวางแผนในการแจ้งความไงก็ดูดูพี่อ้อยไว้ ชัดเจนนะจุกรู นะอ่านะฮะ แล้วก็ ใครจะมาแฉผมเนี่ยแฉเต็มที่เลย นะเดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องมอนิเตอร์เพราะแฉผมนะใส่ร้ายผมหมิ่นประมาทก็เตรียมรับหมายศาลเลย นะครับเตรียมรับหมายศาลเลยผมพูดแล้วทำจริงผมไม่ได้ไปสนใจใครหรอก นะต่างคนต่างมีเสรีภาพในการพูดในการวิพากษ์วิจารณ์ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น ใครจะมาใส่ร้ายผมเนี่ยผมไม่ยอมเลยผมไม่ได้ไม่ใช่กระจอกง่อยๆนะนะครับ ฟังพี่เดได้ความรู้ครับ นะครับสุดยอดครับอาจารย์เดคนไทยต้องฟังหูไว้หูใช่อย่าไปอย่าไปเชื่ออะไรมาก นะ เนี่ยคดีพี่อ้อยกับทนายตั้มเนี่ยก็ฟังไป นะฟังพี่อ้อยฟังตำรวจ นะครับแล้วก็ฟังทนายตั้มแล้วฟังไว้มันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา เราฟังแล้วก็เราก็หาความรู้ไว้ว่าเออวันหน้าถ้ามันเกิดเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเราจะทำอย่างไรกับการใช้ชีวิตแค่นั้นแหละ นะเมื่อวานนี้ก็ทุกสำนักข่าวก็สัมภาษณ์พี่เดย์อย่างเดียวแม่งสัมภาษณ์จนแทบจะตกเครื่องบินเนี่ยเมื่อวานเนี้ย รายการสุดท้ายก็ไปรายการช่องโมโนก็ต่วยสัมภาษณ์เนี่ยผมบอกเฮ้ยต่วยพอแล้วพี่จะตกเครื่องแล้ว นะครับนะเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์เยอะแยะมากมายเพราะผมเป็นคนเดียวที่มีข้อมูลทนายตั้ม แล้วเขาก็ไว้วางใจเราผ่านผ่านผ่านทนายความของเขามาไว้วางใจเราเราก็เอาข้อมูลมาเผยแพร่สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนคนอื่นเขาไม่คุยด้วย นะนักข่าวดังๆขอเบอร์โทรศัพท์ทนายเขาก็ไม่ให้ นะครับเขาก็ไว้ไว้วางใจพี่เดพี่เดก็เอามาเล่าให้ฟัง ฟังแล้วใครเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรฟังฟังพี่อ้อยฟัง ฟังพี่อ้อยผู้ต้องหาผู้เสียหายฟังทนายตั้มผู้ผู้ผู้ต้องหา ก็ฟังไป ฟังนักข่าวอาชญากรรมฟังใครฟังมาครับมันก็เพลินดี มันไม่ใช่ของเราเงินก็ไม่ใช่ของเรา โกงจริงไม่จริงไม่รู้ต่างคนต่างกล่าวหามันเป็นระบบกล่าวหาทนายตั้มก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่ตอนนี้ชื่อเสียงก็ป่นปี้แค่นั้นก็จบไป เพราะนั้นการใช้ชีวิตอย่าประมาท นะการใช้ชีวิตอย่าประมาท ผมไม่เคยประมาท เนี่ยชีวิตผมไม่เคยไม่เคยไม่เคยวิ่งเต้นคดีไม่เคยโกงโกงแบงก์โกงอะไรต่างๆไม่เคยติดคุกยี่สิบปีอะไรไม่เคย นะคนอื่นก็อาจจะเคยโกงธนาคารไปขอกู้เงินธนาคาร เป็นพันล้านร้อยล้านโกงติดคุกติดตารางออกจากคุกมาก็ยังใช้ชีวิตได้อะไรผมไม่ใช่ ผมเป็นคนไม่เคยติดคุกไม่มีคดีอะไรครับ นะครับข้อเสียผมก็อย่างมากคนอาจจะบอกว่าผมเป็นคนปากไม่ค่อยดี แค่นั้นนะ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นคนหิวแสงแค่นั้นไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรแล้วก็เป็นคนชอบ กินไวน์แค่นั้นข้อเสียผมมีแค่นั้นไม่มีครับ ตบทรัพย์หลอกลวงติดคุกโกงธนาคารติดคุกยี่สิบสามสิบปีผมไม่เคยติดคุกนะ นะลองไปถามผู้ดำเนินการคนอื่นนี่ นะนักวิพากษ์วิจารณ์สื่อมวลชนคนอื่นบางคนก็ติดคุกกันมายี่สิบสามสิบปีอะแต่ผมไม่มีครับ นะครับไม่มีอะไรนะครับแล้ววันๆเนี่ยกินไวน์นะครับตกเย็นกินไวน์เยี่ยวเยี่ยวอะไรผมไม่ชอบกินฉี่กินอะไรผมไม่ชอบ ใครอยากจะกินก็กินไปผมใช้ชีวิตปกติไม่ไม่ใช่ใช้ชีวิตแปลกๆ ข้าวไปกินไปกินฉี่อะไรเงี้ยเราไม่เอา แล้วก็ ไม่เคยติดคุกอะคดีโกงแบงค์ยี่สิบปีอะไรก็ไม่เคย รับจ้างแฉด่าใครก็ไม่มีนะไม่เคยนะรับจ้างด่าบิ๊กโจ๊กอะไรผมก็ไม่เคย บิ๊กโจ๊กเนี่ย นะถึงแม้ผมจะวิพากษ์วิจารณ์นะแต่ผมก็ไม่เคยรับจ้างด่าบิ๊กโจ๊กนะ นะรับรับจ้างด่าเป็น E หนึ่ง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามเนี่ยด่าบิ๊กโจ๊กอะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยรับงานแบบนี้นะ นะครับรับจ้างด่าคนนั้นคนนี้อะไรผมไม่เคยทำ นะครับเพราะว่าผมก็วิพากษ์วิจารณ์บิ๊กโจ๊กก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามกติกาไม่ถึงขนาดต้องทำเป็นอะไรคลิปเคิร์ฟอะไรมาเที่ยวด่าเขาผมไม่ทำ นะครับไม่เคยรับจ้างอย่างนั้นนะ นะใครที่เราไม่พอใจถ้าเราเป็นสื่อมวลชนนะ นะครับเราก็ต้องอะไรเป็นกลาง นำเสนอข่าวปกติไม่ใช่ไปด่าครับ ด่าหนุ่มกรรชัยว่าฟอกขาวให้ทนายตั้มด่าต้นอ้อด่าคือด่าหมดนะ ทุกคนที่เป็นนักจัดรายการทุกช่องอ่ะ ด่าหนุ่มกรรชัย ว่าฟอกขาวทนายตั้ม ด่าทนายตั้ม นะด่าทนายทุกคนที่ดังๆว่าหิวแสงด่าต้นอ้อด่าด่าหมดนะ นะสื่อมวลชนบางช่องก็จะไปในแนวเนี้ยคือด่าหมดคือตัวเองดีอยู่คนเดียวอะ แต่ไปเช็คประวัติมาปรากฏว่าเคยติดคุกยี่สิบปีคดีโกงแบงค์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะลองเข้าดูเข้า Google แล้วพิมพ์เลยครับชื่อเขาเนี่ย นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง ของผมเนี่ยมีประวัติไม่มีติดคุกติดตารางฉ้อโกงอะไรไม่มี เพราะนั้นใครจะมาแฉมาอะไรต่างผมเสียหายฟ้องเลย และถ้าเกิดว่าด่าทุกวันก็ฟ้องทุกวัน นะครับดูที่ว่าผมจะฟ้องจริงหรือเปล่า นะครับนะจุกรูนะ นะครับอ่านะ นะครับชัดเจนนะ เข้าใจนะครับอืม อืมนะอาจารย์ไม่มีแผลไม่ต้องกลัวถูกต้องครับ พูดดีมากชัดเจนเป็นนะครับ นำเสนอกลางๆ ใครตัดสินยังไงทนายตั้มเป็นยังไงก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็คือให้ความรู้ นะครับอืมนะ เอ่อ อะไรอ่ะ อืมนะครับชัดเจนนะนะครับอืม ว่ากันไปมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นเรื่องทนายตั้มก็คงจะต้องต้องว่ากันไปต่อไปอ่ะ ใครทำอะไรก็ต้องรับตามนั้น นะในชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่ เป็นผู้ต้องหาเท่านั้นนะครับถูกแจ้งข้อกล่าวหายังไม่ได้ผิดนะแต่ว่าสังคมตัดสินไปแล้วธรรมดา ทำใจอ่ะ นะเออเขาเขาก็มองว่าทนายตั้มผิดไปแล้วก็ผิดไป นะเราก็ไปสู้ในศาลชนะเสร็จก็ว่ากลับมาถ้าแพ้ก็ติดคุกก็แค่นั้นชีวิตไม่มีอะไรเลยครับ อ่านะครับ อืม ส่วนทนายเดชากลับลำนะครับจากเดิมนะ บอกทนายตั้มไม่ผิดแล้วตอนนี้บอกทนายตั้มผิดผมไม่ได้บอกทนายตั้มผิดนะผมบอกว่ามีแหล่งข่าวตำรวจบอกว่ามีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าทนายตั้มทำผิดจริงเพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่งเดี๋ยวจะเสียคน แค่นี้ผมก็กลับลำเออว่าไป เขาเขาอ้างว่าตำรวจเขามีหลักฐานเขาสามารถจะทำให้ทนายทนายตั้มจบได้อะไรก็ว่าไปเราก็หยุดแค่นี้เพราะเดี๋ยวทัวร์กันมาลงเรา แต่ผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มผิดนะ มันขึ้นอยู่กับศาลนะครับนะส่วนผมจะกลับลำเพราะได้ข้อเท็จจริงใหม่เพิ่มเติม นะครับใครไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านไม่เห็นมีอะไรครับท่านก็ไปดูช่องอื่นไป นะช่องกินฉี่กินเยี่ยวอะไรก็แล้วแต่ท่านไปผมไม่ได้ว่าเลยครับนะ เอฟ ซี ผมก็เหนียวแน่นเหมือนเดิมไม่มีอะไร ผมก็ให้ความรู้ไปเออวันนี้เราอ้าวฟังทนายตั้มแล้วเป็นอย่างนี้อ๋อนะอีกวันมาฟังข้อมูลจากตำรวจเขาบอกอ๋อแล้วก็เปลี่ยนไม่เห็นเป็นไรจะเปลี่ยนทุกวันเช้าเย็นไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะแม้กระทั่งการนำเสนอข่าวตอนเช้าก็เป็นอย่างบ่ายอย่างมันเป็นเรื่องปกติ ข้อมีข้อมูลมีอยู่สิบ เราก็คิดไปอย่างข้อมูลยี่สิบเราก็มีความเห็นไปอย่างไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย นะใครจะมองว่ากลับกำลำกลับลำพลิกลิงไม่ชอบพี่เดก็ ก็เลื่อนผ่านก็จบพี่เดก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ลองไปดูช่อง กินเยี่ยวกินฉี่อะไรก็ว่ากันไป นะชัดเจนนะชอบก็เข้ามานะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ นะรายการเราตรงไปตรงมานะครับ เอ่อนะครับชัดเจนนะ นะครับนะ ครูปรีชาวันนี้จะเอาข้าวผัดโอเลี้ยงไปเยี่ยมทนายตั้มเขาเป็นคู่ปรับเก่ากันทะเลาะกันมานาน นะนะครับเพราะฉะนั้นธรรมดาเขาก็ต้องไป เอ่อมีซีนมีอะไรเขาปกติ นะครับนะหลักๆนะ อืม อืมมีอะไรบ้างนะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องของพวก คดี the icon กับคดีหมอดูนะครับหมอดูนี่ก็ผู้ต้องหาผู้เสียหายเต็มเลย นะครับนะ เต็มเลย นะครับหมอดูนี่ก็มาฟ้องหมิ่นประมาทผมเนี่ยหมอดูฮวงจุ้ยเนี่ยที่มีข่าวไปฉ้อโกงประชาชนเยอะแยะออกรายการโหนกระแสเนี่ย นะผมก็มาแฉพอแฉเสร็จก็มาฟ้องผมพร้อมกับลูกความผมคุณซินดี้ นะคดีอาญาหมิ่นประมาทพร้อมเรียกค่าเสียหายห้าล้านก็ไม่เป็นไรผมก็สู้ไป ผมถือว่าการมาแฉเรื่องหมอดูเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์ถ้าไม่แฉแล้วเป็นไงโอ้โหก็ไปหลอกลวงก็ทั่วดิ นี่ขนาดแฉนะครับออกรายการโหนกระแสนะโอ้ยผู้เสียหายบานเลยคุณป้าโดนไปหกสิบหกล้านผู้เสียหายซื้อสิงซื้อกิเลนก็โดนไปสองแสนสามแสนห้าแสนแต่ไม่หมดครับ ของผมนี่สองรายโดนไปฮะ นะครับเพราะฉะนั้นการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องหมอดูเนี่ยถึงแม้ผมโดนฟ้องเนี่ยผมก็คุ้ม เพราะอย่างน้อยเตือนภัยจนรู้ว่าอะไร โอ้ยไปโกงเขาเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีข่าวว่าติดการพนันหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ย ผมแฉแล้วผมโดนฟ้องเนี่ยผมคุ้มค่าเพราะอะไรเราเสียสละตัวเองเพื่อสังคม เปิดโปงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่โดนหมอดูเล่นงานอะไรต่างๆก็แจ้งความดำเนินคดีให้หมดครับ นะครับนะนะพี่เดก็พูดไปตามพยานหลักฐานนะหลักฐานมีสิบก็พูดสิบหลักฐานมียี่สิบถ้ามันดูแล้ว มันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยน นะใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ว่ากันเราไม่ได้ขายครีมนะครับรายการของเรานะครับ อ่า นะจุกรู